ด้วยความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างมากมายเป็นระยะเวลายาวนาน ย่อมเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า คุณกัมพล ตันสัจจา มีคุณประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวของประเทศ สร้างชื่อเสียงในระดับโลก สภามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้คุณกัมพล ตันสัจจา ได้รับปริญญาศิลปศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวประจำปีการศึกษา 2562 เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
ชมพูนุช วงษ์จันทร์ ชเมธิน ธัญวีเมธา ชยพล ศรีศรัทธา ชลดา ฉลอง